สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube สุรัตน์รถขุดโคกหนองนาครับผม มาติดตามชมผลงานช่วงเราช่วงเที่ยงกันครับวันนี้กับทีมงาน หน่วยที่ 1ครับ อาจารย์เจตกับอาจารย์ไม้ครับ ลงบ่อที่ 2แล้วครับ ตรงนี้จะมีปัญหาช่วงชั้นบนนิดๆครับ ช่วงอยู่ที่ประมาณ 2 เมตรครับผมมันจะเป็นดินน่วมครับ ก็เลยต้องใช้วิธีการขุดลอก แล้วก็ดันออกไปเรื่อยๆครับผมเหมือนกับว่าเราแต่ก่อนเราจะขุดให้มันจบนี่ฮะ ดึงเปิดหน้าดินก่อนครับ เปิดหน้าช่วงแรกก่อน1เมตร50แต่ มันกลัวยืนไม่ได้ครับผมเนาะมันยืนไม่ได้เราต้องเลยต้องใช้วิธีการ ดึงครั้งบนครั้งเดียวเลย เพื่อที่จะหาที่ยืนครับผมเนาะก็จะเอาให้ลึกลงไปตอนนี้น่าจะอยู่ที่1เมตร50ลงไปที่2เมตรได้ประมาณ3เมตร50แล้วครับ ชั้นล่างของเรา แต่ปัญหาหนักเลยครับตอนนี้คือจะหาที่โยนดินไม่ได้นะครับ มันจะสูงมากครับ ที่โยนดินก็ไปฝั่งนู้นได้นิดเดียวครับฝั่งนี้ฮะฝั่งนี้หน่อยๆแล้วก็ฝั่งนี้นิดนึงนี่ฮะดูอ้อมให้ดู แล้วก็ต้องโยนไปตรงนี้ครับผมแล้วก็ฝั่งนี้ครับให้ได้เยอะที่สุด ก็คับแคบครับสถานที่คับแคบครับผมเนาะ แคบมากเลยครับ อากาศก็ร้อนครับ ก็เลยพามาชมผลงานของเราช่วงเที่ยงครับ ยังไม่ได้พักเที่ยงกันเลยช่วงนี้ ก็น้องก็เลยยังทำงานต่ออยู่ อีกสักหน่อยน่าจะได้พักแล้วครับ ก็ ถ่ายตรงนี้เสร็จก็จะได้กลับไป ย้ายรถครับผม ตอนนี้รถเทรลเลอร์ไปเรียบร้อยแล้วผมจะขับตามไปครับ ย้ายเจ้า XCMG หน่วยที่ 2ครับไปที่ ตำบล ลำดวนอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ตำบลข้างเคียงของกระสังครับผมเนาะ เลยพาเพื่อนๆมาชมผลงานของเรา ตรงนี้ดินมันจะน่วมครับผมเนี่ยตรงนี้ดินน้ำซึมน้ำพังเลยครับ มันจะเป็นแล้วก็ชั้นล่างลงไปจะเป็นดินเหนียวครับ นี่ฮะไม่ใช่ว่าพื้นที่ใกล้กันหรือแปลงบ่อชิดกันยังมีปัญหาเรื่องการพังทลายของดินเลยครับ ปัญหาของดินเนี่ยคือเราไม่มั่นใจเลยครับเนาะอย่างขุดอีกบ่อหนึ่งเป็นอย่างนี้อีกบ่อหนึ่งเป็นอย่างนั้นครับ มัน มีปัญหาทุกที่นะครับในการทำงาน เราเลยยังไม่กล้าพูดว่า หรือมองแค่หน้างานบอกว่าตรงนี้จะขุดได้ขุดไม่ได้ครับ เราพูดไม่ได้เลย นอกจากจะลงมือขุดจริงๆถึงจะรู้ว่าไปต่อได้หรือไม่ได้ครับ แล้วก็เมื่อคืนก็คือฝนตกหนักด้วยแหละครับเนาะมันทำให้ที่ดินเฉอะแฉะครับทำงานยากครับ ช่วงนี้ก็เป็นอุปสรรคเรื่องนี้ครับผมเรื่องของดิน พังดินทลายแล้วก็ปัญหาเรื่องของฝนฟ้าอากาศครับที่ไม่ค่อยอำนวยครับ ถ้าตกกลางคืนกลางวันยังพอทำงานได้ครับแต่ถ้าตกกลางวันก็คือจบครับต้องจอดครับเพราะว่าเราทำงานต่อไม่ได้แน่นอนเนาะ นี่ฮะเดี๋ยวให้ดูขนาดแปลงครับ อันนี้ขนาดบ่อของเราครับผมเนี่ยอ้อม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 เป็นเสาครับเป็นขนาดบ่อของเรานี่คือขนาดบ่อเนาะ แล้วก็ที่ทิ้งดินคือฝั่งนี้อย่างที่เดียว มันจะทิ้งได้น้อยมากครับ น้องๆก็ยังไม่พักทานข้าวครับ ช่วงนี้น่าจะคนไปซื้อข้าวยังไม่เสร็จครับ เลยต้องลุยกันก่อน พอคนซื้อข้าวมาถึงก็น่าจะได้ไปกินข้าวแล้วทำงานช่วงบ่ายต่อครับ วันนี้ไม่น่าจะจบครับบ่อนี้น่าจะมีปัญหาแต่เช้าก็เลยไม่จบแล้วครับน่าจะเป็นพรุ่งนี้ได้ ลงบ่อนี้ก็เคลียริ่งครับแล้วก็ขุดคลองไส้ไก่ วันพรุ่งนี้วันเสาร์ น่าจะได้ย้ายวันอาทิตย์ครับผมวันอาทิตย์น่าจะได้ย้ายช่วงบ่ายๆ ของเราน่าจะได้ย้ายช่วงบ่ายครับไปอีกแปลงหนึ่งอยู่ในตำบลนี้แหละครับตำบลสองชั้นครับ น่าจะเป็นบ้านติมครับผม อย่างท่านอบต.บอกว่าน่าจะเป็นบ้านติมที่จะไปปักแปลงพรุ่งนี้กันครับ บ้านติมตำบลเทศบาลตำบลสองชั้นอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ขนาดบ่อตัวนี้ก็จะเล็กกว่าบ่อที่หนึ่งครับบ่อที่หนึ่งก็อยู่ที่ 1,400 กว่าคิวบ่อตัวนี้อยู่ที่800กว่าคิวครับ ก็จะทำงานง่ายกว่าแต่ ถ้าตรงนี้มีที่โยนดินได้ซ้ายขวาหน้าหลังเนี่ยโอ้โหครับแป๊บเดียวครับบ่อนี้บ่อหนึ่งใช้เวลาประมาณ1 วันก็จบแต่นี่คือ มันทำไม่ได้ครับ ปัญหาก็เกิดตรงที่ว่าที่ แจ้งไปเมื่อกี้นะครับว่าปัญหามันอยู่ที่หน้างานของเรา อุปสรรคไม่มีที่ทิ้งดินนี่แหละครับอุปสรรคอย่างหนักเลยกับการทำงานของเราพวกเราครับ กับพวกน้องนาโมเดลเนาะ วันนี้สวัสดีครับนี่เสี่ยแซมครับนี่เสี่ยแซม นี่เสี่ยแซมนะผู้มากบารมีฝั่งห้วยสำราญเนาะโอ้ยใช่ขอโทษห้วยราชโทษที ตรงนี้บ้านนี้บ้านจอมจะติดเขตแดนกับห้วยราชเลยเนาะบ้านเสี่ยแซมก็อยู่ใกล้ๆนี้เสี่ยแซมก็ได้ขุดโคกหนองนากับพัฒนาชุมชนกระสังไป 4-5 แปลงครับ ยังเบิกไม่ได้นะครับเสี่ยบอกว่าหงุดหงิดแล้วนี่ <laughs> ตอนนี้เสี่ยแซมทำงานอยู่ที่ ชลประทานเนาะ ห้วยสวายเนี่ยโอ้ยเป็นร้อยกว่าล้านครับเสี่ยแซมไม่มีปัญหาครับเสี่ยแซมนี้งานเยอะแยะเลยท่านมี เจ้าฮิตาชิ2 ตัวครับนี่ถือว่ามีบารมีฝั่ง กระสังแล้วก็ห้วยราชของเรา ทีมงานเราแหละครับเนาะก็ได้รู้จัก เสี่ยก็นี่ฝากเนื้อฝากตัวเสี่ยไปแล้วครับเมื่อกี้ ก็ต่อไปก็จะเป็นทีมงานเดียวกันนะครับมีอะไรก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยซึ่งกันและกันเนาะ เสี่ยแซมก็มาดู คนงานครับเมื่อกี้ดูทีมงานก็ที่ห้วยสวายครับเป็นชลประทานห้วยสวายที่กำลังกันขุดกันอยู่ ตอนนี้มีรถอยู่เป็นร้อยๆคันครับที่ห้วยสวายเนาะ แต่เสี่ยแซมนี่ก็คือว่านะ present ให้หน่อยละกันเสี่ยแซมนี่คือขุดคลองนาสวยมากครับผมไปดูที่ ของตำบลศรีภูมิมาเนี่ยถือว่า ทีมงานเขาทำงานได้เนียบได้สะอาดครับ แล้วก็มันก็เป็นหน้าเป็นตาให้กับ ตำบลศรีภูมิเลยครับ ว่าเป็นหน้าเป็นตาให้กับกระสังเราด้วยเนาะ เสี่ยแซมอายุยังน้อยครับ โสดเนาะเสี่ยเนาะ
โสดครับ
อ๋อ โสด โสดเนี่ย จริง ๆ เสี่ยแซมเนี่ย หาใครก็ได้ครับ เพราะว่าเขาเนาะ ไม่ใช่ว่าคนกระจอก เขาเป็นคนมีตังค์นะ แต่ลงมือด้วยตัวเอง การแต่งเนื้อแต่งตัวจริง ๆ แล้ว รูปหล่อครับ แต่ว่าอาศัยว่าโลโซครับ โลโซ คนมีตังค์แต่ไม่ถือตัว ใครอยากสมัคร เผื่อนปต ได้ดูคลิปนี้ หรือนปต สาวท่านใดได้ดูคลิปนี้ก็อยากให้รู้ว่าเสี่ยแซมต้องการ <laughs> มีคู่ครับ <laughs> เสี่ยแซมบอกว่าพรีเซนต์ได้เลย พรีเซนต์ได้เลย เสี่ยแซมเนาะ ก็ถือว่าโชคดี เราทำงานตรงไหนก็มีพรรคมีพวกไปครับ น้องก็ถือว่าผมมองว่าน้องเป็นคนรุ่นใหม่เนาะ เสี่ยแซมเป็นคนรุ่นใหม่ แล้วก็ มีโอกาสได้เดินไปข้างหน้าได้มากมายครับ ได้ทำงานทั้งของรัฐและของเอกชน คนอย่างนี้ถือว่าอนาคตไกลครับ เด็กน้อยที่มีสัมมาคารวะเนาะ ถือว่าโอกาส จะเจริญเติบโตในหน้าที่การงานมาโอเคเนาะ ก็คลิปนี้สั้นๆ ครับ ร้อนแล้วก็ฝากเสี่ยแซมด้วยเนาะ แล้วก็ฝากทีมงานเสี่ยแซม มีรถแมคโครต้องการที่จะถมดินเคลียริ่งฝั่งห้วยราช ฝั่งกระสังเราติดต่อได้เลย หรือว่าติดต่อทางสุรัตน์ขุดโคกหนองนาก็ได้ครับ ของเรามีทีมงานเดียวกันเนาะ ช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้ แล้วก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยซึ่งกันและกันเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ทีมงานสุรัตน์ขุดโคกหนองนา คลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ